ข่าวนี้ก็เป็นหนึ่งข่าวที่เป็นข่าวดีนะไอ้แจ็คเห็นสิ่งนี้เนี่ย ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับที่ ข่าวดีสำหรับสปป.ลาวนะเขาบอกว่าลาวฟื้นแรงนะครับนะเกินดุลบวกทะลุเพดานก็คือ ในเรื่องของการส่งออกเรื่องของเศรษฐกิจมีสภาวะที่เติบโตนะครับเขาบอกว่า 9 เดือนแรกของปี 2025 เนี่ยสปป.ลาวส่งออกแรงที่สุดในรอบปีครับโดยเศรษฐกิจจริงโตสวนกระแสเลยนะแม้เศรษฐกิจโลกจะยังผันผวนครับในหลายๆประเทศในอาเซียนต้องเผชิญกับแรงกดดันค่าเงินแล้วก็การส่งออกที่ชะลอตัวครับแต่สปป.ลาวครับกลับโชว์ผลงานเหนือความคาดหมายจริงๆครับล่าสุดครับนะได้เปิดเผยรายงานในรอบ 9 เดือนแรกของปี 2025 ว่าสปป.ลาวครับยังคงส่งออกมากกว่านำเข้านะสร้างดุลการค้าบวก 240 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับก็ถือเป็นสัญญาณบวกต่อเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับสปป.ลาวประกาศการค้าระหว่างประเทศในช่วง 9 เดือนแรกนะครับนะว่าดุลการค้าเป็นบวกนะครับมากกว่า 240 ล้านเหรียญสหรัฐโดยมีการส่งออกมากกว่าการนำเข้าอย่างชัดเจนครับนะโดยข้อมูลนะครับนะโดยข้อมูลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและพาณิชย์เปิดเผยครับว่ายอดส่งออกรวมอยู่ที่ 7.23 พันล้านเหรียญสหรัฐครับยอดนำเข้าอยู่ที่ประมาณ 6.99 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐครับเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยยอดการค้าระหว่างประเทศอยู่ที่ 14.22 พันล้านเหรียญสหรัฐครับ สิ่งที่ส่งออกนะครับก็ 2 อันดับแรกนะครับก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับพวก supply ต่างๆ equipment มูลค่ากว่า 1.43 พันล้านเหรียญครับนะอันดับ 2 ก็ทองคำครับนะมูลค่ากว่า 879 ล้านเหรียญสหรัฐครับตลาดที่ส่งออกของลาวที่สำคัญนะครับก็คือจีนนะยอดส่งออกก็คืออยู่ที่ 2.33 พันล้านเหรียญสหรัฐเวียดนามครับยอดส่งออกอยู่ที่ 1.51 พันล้านเหรียญสหรัฐไทยครับยอดส่งออกอยู่ที่ 1.34 พันล้านเหรียญสหรัฐครับส่วนในด้านการนำเข้านะครับสินค้าที่นำเข้ามากที่สุดก็ได้แก่น้ำมันดีเซลครับนะมูลค่า 754 ล้านเหรียญสหรัฐยานยนต์บกนะครับยกเว้นพวกรถจักรยานแล้วก็แทรกเตอร์นะครับนะ พวกนี้นะมูลค่า 690 ล้านเหรียญนะครับผลิตภัณฑ์สารเคมีแปรรูปนะครับมูลค่าประมาณ 579 ล้านเหรียญนะครับแต่ถึงแม้ปัจจุบันครับดุลการค้าจะเป็นบวกก็ยังน้อยกว่าปีที่ผ่านมาอย่างชัดเจนครับโดยใน 9 เดือนแรกของปี 2024 เนี่ยเกินดุลมากกว่า 1.07 พันล้านเหรียญแล้วก็ตลอดปี 2024 เนี่ยดุลรวมอยู่ที่ประมาณ 1.5 พันล้านเหรียญสหรัฐครับก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า มีการเขาเรียกตอบโจทย์รัฐบาลนะรัฐบาลตอนนี้เนี่ยเขาก็วางนโยบาย ในด้าน การเติบโตของลาวอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์เด้อ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ